น้องนกเฮ็ดแบบ
5 โมงปลายเนาะอีกจักหน่อยเราก็สิไปเข้าไปใน เห็นบ่โอ้ไฟแก่ เอาหมด สบายดีสบายดีเมื่อทุกคนเนาะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องรจนาล้องชานเด้อเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อออกพรรษาลาพระเจ้าเนาะทุกคน มื้อนี้ก็เป็นมื้อลอยกระทงนั่นเองเด้อเพราะว่าเมื่อเช้านี้น้องรถบ่ได้ไปใส่บาตรเนาะมื้อนี้ก็เลยว่าจะมาทำกระทงไปลอยเนาะก็สิไปลอยอยู่น้ำสานเลยเนาะอยู่เฮือนหลังเก่าน้องรถเนาะเพราะว่าปีนี้เพิ่นให้โจะในการ อันซุ่มนุมเนาะซุ่มนุม แล้วกะบ่ให้ตักบาตรหยาดน้ำแต่กะตักได้อยู่เนาะที่เป็นอันแบบคนกลุ่มน้อยตักได้อยู่เนาะ มื้อนี้น้องรถบ่ได้ไปใส่บาตรก็เลยว่าจะมาทำกระทงกับครอบครัวกับน้องลี่เนาะสองคนสามคนกับลูกหลานๆนี่แหละกะตอนแลงก็สิเอาไปลอยเนาะเฮ็ดตามประเพณีลาวเฮาหั้นแหละเนาะกะสิไปลอยมื้อแลงพู้นแหละ ตอนนี้ก็ ประมาณ3 โมงแล้วเนาะแต่ยังบ่ได้เฮ็ดเนาะหากะแล้วเวียกช่วงนี้ก็เวียกหลายเนาะทุกคนกะ บ่ค่อยได้ออกไปไสเนาะมีแต่อยู่เรือนแล้วก็ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายซอยพ่อซอยแม่เนาะ อีกบ่โดนก็สิได้กลับเวียงแล้วเนาะเพราะว่า ทางโรงเรียนเพิ่นก็แจ้งมาให้อัน เกียมไปรับใบประกาศแต่บ่ฮู้ว่าน้องรถสิกลับเวียงได้บ่เพราะว่าอยู่ล้องชานมันเป็นกลุ่มเสี่ยงเนาะเป็นกลุ่มเสี่ยงและย้านแต่เพิ่นบ่ให้กลับ เพราะว่าย้านเฮาเอาไปแพร่เชื้อหรือว่าย้านอันเฮาไปติดอยู่บ่อนอื่นสินะ เฮาก็เลยว่าต้องได้เฮ็ดใบยั่งยืนจากนักเฉพาะกิจเขาเจ้าบ่ฮู้ว่าน้องรถสิกลับได้บ่ถ้ากลับบ่ได้ก็น่าจะ ฝากหมู่เซ็นเอาให้เนาะแต่ว่ามันก็ต้องมีหลายขั้นตอนนั่นแหละเดี๋ยวท้าเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ มาเดี๋ยวมาตัดต้นกล้วยกัน
แล้วจะไปเฮ็ดหยัง
<coughs> ติดกระทงเอ้ย ได้บ่ตัวนี้ ได้อยู่ดอก อ้า นี่ก็คือต้นกล้วยที่เราจะเอามาเฮ็ดเนาะ เดี๋ยวซ้อมก่อนจักหน่อย แล้วเราก็จะมาเฮ็ดนำกัน บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เพราะว่าต้นกล้วยตัวนี้มันน้อยนะทุกคน แต่ละปีก็ต้องได้เฮ็ดเนาะ เพราะว่ามันเป็นประเพณี แต่ว่าปีนี้บ่ค่อยคึกคืนปานใดเพราะว่ามันช่วงโควิดแด่ แล้วก็เพิ่นก็ประกาศบ่ให้ชุมนุมบ่ให้จัดงานอิหยังเนาะ น่าจะได้อยู่นะ
สีหยังนี่
เดี๋ยวเราสิมาอัน ตัดต้นกล้วยเนาะ บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นหรือบ่ ว่าต้นโอ้เอาไกลๆเด้อ เอาแม่ เอาว่ามันถามค่ะ เอา
เดี๋ยว นี่นะ สองสาม สองแล้วก็หนึ่ง แล้วสองอัน เป็นนางอ่ะ อันนี้เลย ไม่บอกไม่เอา
บ่เอาบ่สีดำ ญาติเท่ากลางคืนบ่เห็นเลยเนาะ ดอกไม้ซื้อแล้วก็แล้ว ไอ้ทางไหนเอาสีนี้ก็ได้เอาไอ้สั้นๆนี้ก็ได้ ไอ้ทางนอกเลย เดี๋ยวแล้วอันนี้ของน้องปานดาวเนาะนี่ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน <laughs> อันนี้เขาใส่แบบวัตถุแบบธรรมชาติเลยเนาะอันโดนไปมันก็สิเน่าเปื่อยไปตามกาลเวลาเนาะทุกคนนี่ อันนี้ของน้องปันดาวเอ้า นี่เจ้าของไปละ มักบ่ งามอยู่ว่ะ <laughs>
ไปใส่อันนี้
ไปใส่ดอกไม้ก่อนเนาะ อึบ นี่ก็ดอกไม้ที่เก็บมาเนาะอันนี้ก็เป็นอันที่สองที่เฮ็ดแล้วแล้วก็ประดับแล้วแล้วเนาะอันนี้ก็คือของน้องรถนะคะ มืดเลยไม่เห็น นี่เนาะ นี่นะโอ้แจงอยู่ทางนี้ ตัวนี้ประดับแล้วแล้วเนาะตัวนี้นะ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวนี้ เดี๋ยวอันตัวนี้เราบ่ทาใส่ก็ได้เนาะโอ้ปิดแล้ว <laughs> ทางลุ่มมันนี้บ่ทาใส่ก็ได้เนาะเพราะว่ามันใส่ยากนี่เนาะตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนนี่เนาะนี่ก็เป็นสามซอเนาะทุกคน นี่เฮ็ดได้ สามอัน นี่เนาะอันนั้นของน้องปันดาวของน้องปันดาวนี่ยังบ่ทันได้ ประดับเนาะตัวนี้ประดับแล้ว ก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวไปเจอกันถ้าเบิ่งมื้อแลงเนาะซีมีหลายคนบ่ไป นี่ นี่เนาะทุกคนมาเบิ่งกระทงของเฮาแต่ละคนเนาะ อันนี้ของน้องปันดาวเนาะนี่ อันนี้ก็น้องรถเฮ็ดเนาะ อันนี้ก็ของน้องรถเองเนาะทุกคน สีมืดๆหน่อยนึงเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็ค่ำแดดแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงปลายเนาะ อันนี้ของน้องลี่เนาะ แล้วอันนี้ของแม่น้องบอลเนาะทุกคนก็มี 4 อันเนาะทุกคนนี่เป็นจังใดได้เนาะ นี่เนาะ มื้อแลงเขาจะไปลอยกระทงแม่นไผว่างมาลอยนำกันเด้อเนาะ สามารถมาลอยนำกันได้เด้อเนาะ นี่สวยค่ะ อันนี้เฮ็ดเองเด้อเนาะ ใส่วัตถุธรรมชาติเดียวมันก็ แห้วไปตามกาลเวลามันเนาะ ตอนนี้ก็7 โมงแล้วเนาะทุกคนก็เป็นเวลาไต้ธูปไต้เทียนใจเหือนแล้วเนาะนี่เนาะ นี่เรากำลังไต้เนาะ นี่ อันนี้เขาเอิ้นไต้เทียนบูชาเหือนเนาะรอบๆเหือน นี่เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าเหือนในบ้านก็จะไต้อยู่ที่พนักเนาะ อันนี้ก็อยู่เหือนน้อยเนาะทุกคน ประมาณนี้ อีกจักน้อยเฮาแต่งกินแล้วแล้วเฮาก็สิไป ลอยกระทงเนาะทุกคน นี่
จูดเทียนบูชาเฮือน
อันนี้จุดเทียนเนาะทุกคน นี่ เบิ่งยับ อุ้ยตื่น นี่เนาะ นี่ เออ นี่เนาะ เดี๋ยว <laughs> โมเจนหรือว่าอู้ไม่แค่ เอาหมด
เอ้ยเอามือ
จวดสินะ อันนี้ดอกไฟสีแล้วนี่มันจะเป็นแบบคล้ายๆคือเทียนนี่แหละ แต่ว่ามันจะเป็นแบบดอกไฟสีพุ่งออก นี่ เดี๋ยว ตื่น นี่ นี่นะทุกคน ปีนี้บ่ค่อยคึกคืนปานใดเนาะ เฮาความแบบว่าความบ่คึกคืนเฮาจนบ่ฮู้ว่ามื้อใดออกพรรษาเนาะ
อันนี้เฮาเฮ็ดอันให้มันอันเป็นฮีตของซื่อๆอู้หู
แม่นอู้มันถึกหัวซั่นเด้ อันนี้เฮ็ดตามฮีตของประเพณีลาวเฮาเนาะ แต่ละปีเราต้องได้แบบไปลอยกระทงแบบถวายอีหยังนะเขาเอิ้นนะ
ธูปเทียน
ถวายธูปเทียนถวายอันใดเนาะแม่น้ำคงคาอันใดประมาณนี้แหละเนาะเฮาก็บ่ค่อยจะ
บูชาเด้อ
แม่น้ำเนาะ ถ้าแม่นไผฮู้ก็ช่วยคอมเมนต์เด้เนาะบางทีแบบฮีตของแต่ละประเทศมันก็บ่คือกันเนาะทุกคน นี่เดี๋ยวอีกตรงนี้เราก็สิไปลอยกระทงเนาะน้องปานอาบน้ำแล้วล่ะ สีมืดๆเนาะอันนี้แม่น้องบอล เฮาสิไปลอยอันนี้แม่น้องบอลมา
ว่าเนี่ย
เออ
จากมันติดอยู่
ไป อันนี้น้องนิ่งกับแม่น้องบอนเนาะเขาสิไปลอยอยู่ น้องเพราะว่าเพิ่นขาลูกขาเต้าแด แล้วอันน้องลี่น้องป่าน้องรถจึงสิไปอันลอยอยู่ครัวเนาะ
แม่ไปแม่
<laughs> คอยเด้อ
หยุดบึบทางซ้า
ไปปาน
ไป
ไปไปไป
ไปเร็วยังมันไหลไปเลย ไปเลยว่ะ
ลงทางเลย
เอาเฮาคือบ่ลงทางนั้นสิ
แม่นี่ก็ได้
เออ มาไอ้นี่จับมันมาสิจับอย่างนี้นะ บักอันนี้ พวกตัวมาเอาได้
มันจากใดเฮ้
มาไอ้นี่ชูไฟก่อน
เอาแล้วไฟใส่ เออนี่ใส่น้ำตัวนี้ดิมันพังนั่น
มาไป
ใส่ปะนุ
ไป
ดู เอาจูด อันนี้ทำมาลอยอยู่น้องเนาะ
ยาเนี่ย
เออ โอ้หอย
บอกว่าเอาไหม
เออมันจับกันนึงบ่
มานี่มานั่งลง
นั่งลงนำกันลูกนั่งลงนำกันเออ
นั่งลง ปะ บุฟ้าไปเด้อ
บ่ฟ้าปล่อยมัน
ความจ้าบนหัวสิโด
ลอยอยู่น้องเนาะทุกคนอันนี้นะ โอ้ของน้องนิ่งนี่งามได้มีดอกกุหลาบอีก
มันคือบุติดว่ะ
จูดกันจึงปักแม่
เอาออกมาจุดก่อนแล้วค่อยปัก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอาเทียนนั่นน่ะเอาเทียนขึ้นมาแล้วนี่
อัน จูดก่อน บ่เอาอันนะฮะนะเอาไฟแสงสีนะออกมาแล้วจูดแล้วจึงปัก
จับ
เอาออกมาทั้งสองอัน
เออ
เอาใส่ไปนี่นะเอาใส่จังสิ
โอ้เสียงบังกะโพ นี่ นั่งลงไหมไอ้ตอน โอ้เนย
ระวังเด้ระวังเด้
เออนั่งลงมองอีป่านี่แหละ
โอ้ยมันคือเออเนี่ย
บ่ใส่เลยก็ได้เอามา
เสียบใส่ข้างๆดิเสียบใส่อัน
บ่ได้
ปักใส่อันมองอันนะฮะนะมองว่างฮะนะ เออ
ลาลง
ไปซะ
โอ้
เนย มาเป็นบ้า
พูน
กูอยากจับกูไปลงน้ำก่อน ไปลงน้ำก่อนแล้วดิ
โอ้ยอย่าฟ้า
เรียกมาบอลปานเรียกมาปานเรียกมาทุกคน <laughs>
ไปเลย
ไปเลยไปเลย
ไปได้บอล
ไปเลยแบบนี้นะ
ไป
อย่าความเด้อ
ไป
เด้อ้
ไปแล ว <laughs> ไปเร็วอ่ะท่าน
ตกเลย
น้ำไหลแห้งอะไรวะ
อู้มันสิได้ขากิ่งไม้ตัวนั้นแหละ
กวดกวดมันไปไหม
มันเป็นได้ลงแล้ว
บอลอาบน้ำเลยสุลงได้ ออกแล้วก็แล้วนี่ ไปบัดนี้โอ้เบิ่งแม่ตัวปิงนะนี่เบิ่งแม่ตัวบักใหญ่ เฮ้ยตัวเท่าควายไปแล้ววันนี้นะ
วันนี้นะของเอื้อยเลย
เกือบบอลมัน
เกือบอยู่ลุ่ม
เออก็ไฟเดี๋ยวเฮ้ยอีป่านวะ
จับไว้เด้อกาไฟ
กับไฟเด้
อยู่ไหนอีป่านเนี่ยเฮ้ยอีป่าน คือบุกบอลเดี๋ยวเฮ้ยอีป่านวะ
บอลนี่บอลจับเด้
บอลนะ
เอาไป
นี่ชื่อแต่
คุณเนาะห้องน้องนิ่งไปแล้วเนาะทุกคนอันนี้เฮาลอยอยู่ น้ำนองเนาะ ไปปะเนี่ย
ไปแหงแท้
ไปแหงขนาดเนาะ
<laughs> บ่ปีนบ่เอ้ยอันเด้อเลย
เอาให้เป็นพิธีเด้
ไปอีกเหรอวะไปแล้วไหม
ปีนกันยุบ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 อยู่คนเอาแตก
ที่เดี๋ยวปีคือไม่เห็น
นี่แต่
นี่หนุ่มคุดน้ำมาจับตัวควายไหมตัวใหญ่ใหญ่วะ
ที่แต่
เรื่องมันบ่อันนั้นละ
มันไปที่ไหนอะ
มันไปแล้วเด้ ไปทุกคนตอนนี้เฮากา มาลอยอยู่ขั้วแม่น้ำสานเนาะ เมื่อกี้นี้ไปคู่เอื้อยกับน้องนิ่งกับน้องบอน เขาเจ้าอันเอื้อยหันขาลูกขาหลานหลายคนเด้ลูกเพิ่นยังน้อยก็เลยว่า อันนั้นซะอ่ะปั่น จับตัวนี้สโลจิเนียง
ของลูกชื่อแต่
นี่เอาจับตัวของลูกไปใส่กันเอา
บ่ยอมจับของคนอื่นอีก ให้ซอรี่จับสโลซี่เป็นผู้จับโคมเอา ไปหามา3คนเนาะน้องปานแล้วก็น้องลี่
หนูรัก
น้องรถ <laughs> คอยเด้อ
อย่าพูดแบบนี้กับใครนะลูก
ป้า ป้าทุกคน
วัน
ปีนี้แม่นปีที่เงียบที่สุดตั้งแต่
ตั้งแต่พันตั้งแต่เส้นประตูไม่ตู้คือซิมีแต่ปีเดียวนี่แหละ
แม่น ตั้งแต่เกิดมาน้องรถหักเคยเห็นปีเดียวเนี่ยธรรมดาอยู่ขั้วนี้สิมาได้ว่าทุกคนจูดบังกระโพดตุมตามตุมตามตุมตามฟดมันยั่วยั่วยั่วแหละ
คักก็ล่ะ
คือคืนแต่ว่า ปีนี้ฮันแบบว่าเป็นช่วงของโควิดแดก็เลยว่าประมาณนี้เลยเนาะไปไผไปมัน
เจ้าแข้งประกาศบ่ให้
แม่นบ่ให้จัดเดซุมนุม
ยาน
ทีแรกเฮาว่าสิอัน ลอยน้ำกันกับเอื้อยเฮาก็เลยโอ้ยย่าแหละเฮาอยากไปลอยอยู่น้ำไหลเนาะ แต่ว่าอันเพิ่นลอยอยู่อันน้องก็ได้เพราะว่าเฮ็ดเป็นพิธี ที่แรกว่าเฮาสิเข้าไปในบ้านเนาะ ก็เลยว่าโอ๊ยไก่แด้พอดีแต่งกินค่ำแล้วเฮาก็เลยว่ามานี่เลยซักขวดน้ำสารก็ใกล้แด้ เดือนยังบ่ออกเนาะทุกคน
อยู่บ้านเขาหันทางลงมันยากเด้นะทุกคน
ก็บ่ยากก็
บ่มันอัน
มองเพิ่นจอดเหือหั่นนะ
บ่มันเป็นอันไปแล้วมันก็คว่ำเลยอันนี้ให้มันเป็นน้ำไหลไปเลยก็เลย
ทุกคนโอ้ย <laughs> ทุกคนเบิ่งอ่ะเดือนห้าก็ออกเนาะแต่ว่ายังบ่แจ้ง พุ่นแหละประมาณ10 โมงพุ่นแหละเนาะ ก็มีคนมาลอยอยู่เนาะแต่ประมาณ
ฟ้าได้อย่าฟ้าเลย ฟ้าลอยเลย
4-5 คน
บ่เลย
อยู่ฟากนั้นพูดเนาะอันนี้เรามา
ใต้โคมอธิษฐานก่อนเด้อสลีเอ็ดก่อนหมู่เด้อ
ฟากตลาด แมนแมน
ยับออกก่อนยับออกก่อนเลย
อธิษฐาน
อธิษฐานได้อย่าฟ้าวเด้อทาพร้อมกันเด้อ
เอ็ดป้องกันวะ
อันเอาเทียนเล่มหนึ่งนี่เอาเล่มเอามาอันใต้ เป็นแม่ป่านไปใกล้ๆซอรี่อยู่ไหม
โอ้ยอย่าเด้อ
สิยาได้เด้อใต้เทียนซื่อๆสิไป
มาพี่นะ มาพี่นะใต้เทียน
<coughs> กล้องตัวนี้บ่มีค่าสำเนาะเดี๋ยวเอาตัวนี้ใส่เอา เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปร่วมกันนะคะ โอ้ยบ่ได้ถ่ายรูปให้เราเนาะ
อันบัวอธิษฐาน
การอธิษฐานก็
จ้า อธิษฐานให้พ่อเศร้าไวๆเด้อมาหาลูกไวๆ
นี่เนาะ
ลูกขึ้นฮอดพ่อให้พ่อดีไวๆ
เห็นอยู่บ่ทุกคนเห็นแจ้งอยู่เนาะเฮาใส่ไฟ
สุขภาพแข็งแรง
อันนั้นมาไหมอันยกขึ้นเบิ่ง ปีนี้เป็นปีที่ อันนั้นพยาธิโลคาเนาะทุกคนก็ประมาณนี้แหละน้องปานอยู่ใส่น้องปาน
โอ้ยเต่าเด้ อ ให้โควิดเต่าเด้อพ่อเด้อ
อธิษฐานเด้อนะ
ให้มาหาลูกเด้อพ่อเด้อ
อธิษฐานให้พ่อเนาะเพราะว่าพ่อน้องปานติดโควิดเนาะทุกคน
ให้มีความสุขเด้ อ
เป็นกำลังใจให้น้องปาได้เลยทุกคน
อธิษฐานให้พ่อ
มาก้อยเลยวะ
เดี๋ยวของอีซันเด้แต่
อย่าฟ้าวได้อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวแม่
อันตั้งกล้องก่อนมันสิเป็นเสียงคึกคึกคึกหน่อยนึง แป๊บนึงเด้อ ตั้งกล้องก็ยังบ่ได้ มันสิบ่จิ้วลงน้ำพุ่นวันนี้
ฮะ
ฉันต้องทำอย่างใด
อย่า
นะ ละอัน ชื่อแล้วปิดหน้ามาเลย
จับมันก่อน
มาปานปิดหน้า อันนี้เคยปานเขาเนี่ยปานยาวพี่ มาทุกคนมาลอยกระทงนำกันเด้อเนาะอยู่ลาวแม่น
ไหนก็บอก
มือออกพรรษาเพิ่นจะลอยกระทงเนาะ
เบิ่งมาสลีซีเอสนี่เธอ
โอ้ยของอีซันตัวนี้มันยังจูดบ่ได้เด้ โอ้ยมันสิไหม้กันแล้ว
บ่ยาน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 เบิ่งสลีซีเอสเธอนี่สลีสิปักใส่กระถุง
เบิ่งสิจุดสองอัน
เอ้า
โอ้
อธิษฐานเด้อ
อืม
ฟ้าแม่สลีสิปักให้เอง
อธิษฐานแล้วแล้วจึงอันจูดตัวนี้นะ
เท้าสลีสิปักให้โอ้ยโอ้ย
มาเด้อทุกคนเอาบุญนำกันเด้อแม่นไผอัน
ให้พ่อมี
อยากอธิษฐาน
ให้พ่อมีความสุขเด้อ
เออ
กลับมาหาลูกเด้อให้โควิดเสาแน่เด้
เฮียนเก่งๆเซ็งให้ได้เด้อเอาเทียนสั้นจะหมดแล้ว
อ
เอาไปเอาไป
เด้ค่อย
ไปลูกไปเลย
ค่อยๆเด้อ ค่อยๆ
ไป เออเอาไปเด้
ไปเด้อ
อ
เอ้เจ้าเด้อ
เอา โอ้โหไปแล้วไปแล้ว
ไว้แหละ
อันนั้นเด้เหียนไอ้นั่นเด้
อุ้ยไปค้างอยู่ฮะละ
บ่ได้ค้าง
ถ้ากูคิดว่า
ไปไปไป อ๋อมันจมละ
มาทุกคน อธิษฐานเอาเด้อทุกคนเด้อ อันใดบ่ดีก็ขอให้ไปนำกระทงนี้เลยเด้อเนาะพี่ๆ
บ่
FC ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อเนาะ
โอ้โห
ฉันจะไปแล้วนะ เอ้ย
เออไปจับกล้องไว้จับกล้องมาโอ้ยตีลังกา
อย่านะอย่า
เอ้ย
มาของเอื้อยจะไปเด้อบัดนี้เด้อ
ไป เอา
ไปได้ของเอื้อยนะ
อุ้ย
ไปเลยเอาหมดก่อน เออผุ่นไปตีลังกาตีลังกา เออมึงดูเอา
บุตีบุเอ้ยเอ้ย
ตัวค้างเอาไปแล้วทุกคน
ไปก็ลอยอยู่นี่บ่ค้างก็
ไปอยู่แต่ว่าอันนั้น
โอ้ก็ไฟเป้ วันก็ไฟเต้าบ่ได้
เอาจุดให้มันมืดสะนั้น
เออนี่ใช่กาแฟนะ
นี่
โอ้
นี่เอา
มาทุกคนยังสองอันเนาะเดี๋ยวเราจะจุดให้หมดนะคะ นะ เดี๋ยว
เฮ็ดให้มันฟันๆยับขึ้นมาได้
ทุกคนก็เริ่มทยอยกันมาเลยเนาะแต่ว่าบ่หลายบ่คึกคืนเนาะ ก็ดีคือกันเอาแต่ก็ดีคือกันเนาะเพื่อ
ลูกจะแม่
ความปลอดภัยเนาะเพราะว่าถ้ามาหลายคนก็ จักไฟเป็นไฟอุ้ย
ตกใจ
เอา มันบ่ทันก็หน่อยหรือว่ามันรอโอกาสอยู่วะ เนี่ยทุกคน
ที่ห้องฟังนี่
นี่
อุ้ยลูกจะแม่
เดี๋ยวเอาฮะ
เอา
ฮะจับ คักบ่ปาน
นะ
อธิษฐานเอาเด้อ ลูกเด้อ
อธิษฐานเลย
ประตู <laughs> เอาอธิษฐานได้แม่
ให้พ่อ
ในใจ
มีความสุขเด้อ
อธิษฐานให้ผู้ใดเด้
ให้ประตูมีแหงเด้อ
เออ <laughs> ให้ประตูอิหยังเกาะ
ให้ประตูมีแหงเด้
ให้ประตูมีแหงโอ้
อ
นี่เนาะทุกคนอันนั้นก็เป็นถึงขวเนาะปกติจะมีคนเต็มแบบจุดบังกะโพมาใส่เนาะแต่ว่าปีนี้เงียบสงบเนาะทุกคนก็เห็นมีอยู่อันประมาณ5-6 คน7 คนเนาะ ไป เฮาแล้วแล้วเฮาก็กลับได้ปะนี้นะ
สภาพมาลอยกระทงแบบ
แบบว่าอันนั้นแล้วก็มาเลยเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวน้องรถจะขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณ7 โมงป่ายเนาะ ไปกลับ
ลูกไปนอนกับแม่เลยเด้อ
โอ้ยคำสลดจักรยานไปส่งก็
เอา
<coughs>
ไปนี่แล้วก็ไกลไปเลยแล้วก็ลูกกับเมืองหัวระบอก
โอเคเนาะสำหรับไอ้ไผ่เข้ามาเบิ้งคลิปนี้ก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆสิ่งปังๆเนาะคิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นเงินล่างมาเทมาเนาะ <laughs> ไต้โขมโอเคค่ะถ้ามาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องรถเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องรถกับน้องลีเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะเพราะว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ออกพรรษาเนาะมันไผปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อเนาะสิ่งใดบ่ดีก็ขอให้ไล่ไปน้ำกระทงพอเลยเนาะโอเคเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายไหม
<laughs> บายไป ย่างเมื่อ